ปลดล้มละลายเพราะระยะเวลาในการล้มละลายครบ 5 ปี จะทำให้หมายจับที่มีอยู่นั้นได้รับการเพิกถอนหรือไม่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะคะ ดังนั้นเมื่อได้รับคำถามนี้ฝนเลยมีหน้าที่ต้องไปตามหาคำตอบในทางปฏิบัติ กับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ที่เป็นนิติกรเจ้าของสำนวน แล้วก็ฝ่ายธุรการที่มีหน้าที่ในการที่จะจัดทำเอกสารในเรื่องของการปลดล้มละลาย หรือการเพิกถอนหมายจับไปยังหน่วยงานต่างๆ ดังนั้นมาฟังรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ซึ่งฝนเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่รับฟังฝนหรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของล้มละลายการปลดล้มละลายเนี่ยก็จะมีความรู้ทั่วไปกันอยู่แล้วว่า คนเราเมื่อเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยก็จะได้รับการปลดล้มละลายด้วยระยะเวลา 3 ปีนะคะนับตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย แต่ถ้าไม่ให้ความร่วมมือไม่ให้การสอบสวน หรือไม่ปฏิบัติตามหมายที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แจ้งให้ดำเนินการแล้วคุณไม่ดำเนินการเนี่ยระยะเวลาจาก 3 ปีนั้นก็จะขยายเป็น 5 ปี เนื่องจากว่ามีการหยุดนับเวลา 2 ปี แล้วก็ที่สำคัญก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จะมีในเรื่องของหมายจับ เพื่อที่จะ ให้จับตัวมาให้การสอบสวนเกี่ยวกับกิจการและทรัพย์สินของท่าน คราวนี้ปรากฏว่าถ้าสมมุติว่าเราพูดง่ายๆก็คือ บางครั้งคนเรามันก็ ปัญหาหรืออะไรที่มันเข้ามามากเกินไปจนมีความรู้สึกว่า เฮ้ยพอแล้ว ยอมแพ้ แล้วก็ขออะไรจะเกิดก็ช่างมัน คือขอไม่รับรู้อะไรแล้วล่ะ แล้วก็สัก 4-5 ปี เดี๋ยวค่อยว่ากัน นั่นก็เหมือนกันเหตุการณ์นี้ก็คือว่าเมื่อเราถูกฟ้องแล้วปรากฏว่าเรามีความรู้สึกว่าไม่อยากเคลียร์ใดๆ แล้วเราก็ไม่ได้มีทรัพย์สินไม่มีอะไรขอหยุดไม่ไปให้การไม่ดำเนินการใดๆ ขอใช้ชีวิตแบบหาเช้ากินค่ำขอใช้ชีวิตแบบ ทบทวนชีวิตไม่ได้สนใจอะไรมากมาย ต่อมาปรากฏว่าอ่ะก็มีความรู้ว่าครบ 5 ปีแล้วนี่ นับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย ดังนั้นก็เลยมีการถามผลเข้ามาว่า แล้วเมื่อครบ 5 ปีอย่างเงี้ยในการที่จะปลดล้มละลาย หรือการเพิกถอนหมายจับเนี่ยมันจะเป็นการเพิกถอนหมายจับ อัตโนมัติพร้อมกับการปลดล้มละลายหรือไม่นะคะ มาเข้าใจในเรื่องของ กระบวนการวิธีกันก่อนก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อถูกพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลายพอครบเวลาเนี่ยก็จะได้รับการปลดล้ม ซึ่งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนเนี่ยก็คือจะรายงานไปยังเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในกองพิทักษ์ทรัพย์นะคะก็เป็นในเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับออกเอกสาร เพื่อที่จะให้จัดทำเอกสารให้มีคำสั่งปลดลูกหนี้จากการเป็นบุคคลล้มละลาย รวมถึงในกรณีถ้ามีหมายจับก็จะให้พิมพ์หนังสือเอกสารต่างๆ เพื่อส่งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าลูกหนี้ที่ถูกหมายจับนี้เนี่ยก็คือถูก ปลดด้วยระยะเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะส่งไปที่ตม.หรือว่าส่งไปที่ต่างๆ ที่ทางเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เคยมีหมายแจ้งไป คราวนี้ ซึ่งถ้าฟังแบบนี้ก็เท่ากับว่าอ๋องั้นอยู่คอยให้ครบเวลาเดี๋ยวการปลดล้มละลายและการเพิกถอนหมายจับเนี่ยจะเกิดขึ้นตามกระบวนการขั้นตอน ที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์หรือเจ้าหน้าที่ ที่กรมบังคับคดีดำเนินการกันตามที่ได้รับมอบหมายซึ่งอันนี้ก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าบางครั้งมันก็มีการตกหล่นของสำนวนเพราะต้องยอมรับว่านับตั้งแต่ที่พิทักษ์ทรัพย์จนกระทั่งกลายเป็นบุคคลล้มละลายแล้วก็นับจากล้มละลายจนถึงปลดล้มละลายไม่ว่าจะเป็น3ปี5ปีหรือ10ปีก็ตามในระหว่างนี้มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบางครั้งก็ได้หมุนเวียนกันไปหรือเจ้าหน้าที่ท่านเดิมเนี่ย ก็มีการออกไปเพราะว่าต้องไปปฏิบัติหน้าที่ที่อื่นนะคะดังนั้นอาจจะมีช่องว่างที่ทำให้สำนวนของเรานั้น ตกหล่นซึ่งถ้าสำนวนตกหล่นก็ย่อมเป็นที่แน่นอนว่าไม่มีเจ้าภาพในการที่จะหยิบสำนวนนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะส่งให้เจ้าหน้าที่ธุรการหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการจัดทำเอกสารเรื่องของการปลดล้มหรือการเพิกถอนหมายจับ ดังนั้นอย่างไรเสียเนี่ยเพื่อ เป็นการให้ทุกอย่างดำเนินการไปโดยรวดเร็วแล้วก็มีกระบวนการขั้นตอนที่ถ้าเราจะใช้ประโยชน์ในเรื่องของการที่จะดำเนินกิจกรรมกิจการหรือดำเนินอะไรด้วยตัวเองแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะรอให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการแบบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่เราควรที่จะมาตรวจสอบข้อมูลหรือก็สอบถามซักถามไปยังเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ได้นะคะซึ่งบางครั้งถ้าสำนวนตกหล่นไม่มีเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ที่รับผิดชอบโดยตรงแล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าไปสอบถามก็จะมีการมอบหมายแต่งตั้งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนเพื่อที่จะดำเนินการกระบวนการในเรื่องของการปลดล้มละลายแล้วก็เพิกถอนหมายจับ ดังนั้นเมื่อมีกระบวนการในการดำเนินการพวกนี้แล้วเนี่ยโดยปกติระยะเวลานับตั้งแต่วันที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หยิบสำนวนขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทางธุรการดำเนินการเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณแล้วเสร็จนะคะก็ประมาณ1เดือนหนังสือก็จะเรียบร้อยหลังจากที่กระบวนการที่หนังสือในเรื่องของปลดล้มละลายแล้วก็เพิกถอนหมายจับเรียบร้อยแล้วเนี่ย ยังมีกระบวนการอีก2อย่างที่สำคัญก็คือกระบวนการส่งหนังสือไปยังหน่วยงานนั้นๆนะคะซึ่งอันนี้ก็เราก็ต้องไปติดตามอีกว่าถ้าหนังสือนั้นเราต้องการที่จะใช้ไปยังหน่วยงานไหนก็ต้องหารือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ในการที่จะประสานส่งเอกสารไปยังหน่วยงานนั้นรวมถึง วิธีลัดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ไปคัดคำสั่งนั้นรับรองถือไว้เวลาที่เราจะไปติดต่อที่หน่วยงานเราก็สามารถที่จะใช้หนังสือฉบับนี้ที่เราถือไว้เนี่ย สามารถที่ไปดำเนินการเบื้องต้นได้แต่ถ้าแบบว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้จบไปทุกตอนเลยเนี่ยก็ควรที่จะให้ทางเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์มีหนังสือไปถึงหน่วยงานนั้นๆที่เราต้องการติดต่อนะคะรวมถึงสิ่งที่2ที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ต้องดำเนินการก็คือว่าต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาแน่นอนว่าการที่จะประกาศในราชกิจจานุเบกษานั้นน่ะมีคิวที่ต้องดำเนินการตามลำดับเมื่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ได้ส่งหนังสือไปยังสำนักนายกที่มีหน้าที่ในการประกาศราชกิจจาแล้วเนี่ย อย่างเช่น สมมติหนังสือเสร็จภายใน 1 เดือนนับตั้งแต่ระยะเวลาที่ปลดล้ม แต่ปรากฏว่าคิวในการประกาศราชกิจจานุเบกษาก็อาจจะได้อีกสัก 2-3 เดือนนี้ก็ขึ้นอยู่กับคิวนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลได้หรือค้นในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะในเรื่องของการประกาศค้นหาราชกิจจานุเบกษา ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาสรุปความก็คือว่าการปลดล้มละลายโดยผลของกฎหมายด้วยระยะเวลานั้นมีกระบวนการขั้นตอนที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนแจ้งไปให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการจัดทำหนังสือดำเนินการกระบวนการเพื่อที่จะมีการปลดล้มละลายรวมถึงการเพิกถอนหมายจับ แต่อย่างไรเสียเนี่ย ถ้าด้วยระยะเวลาที่มันยาวนานอาจจะมีการตกหล่นเรื่องของผู้รับผิดชอบ ดังนั้น เราในฐานะที่ถ้าเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง เป็นเจ้าตัวที่เป็นบุคคลล้มละลายก็ควรที่จะไปติดตามเพื่อให้กระบวนการนั้นเนี่ยมันไม่ตกหล่นแล้วก็ มีความรวดเร็วตามที่เราสามารถที่จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ แต่ถ้าท่านใดอยู่ต่างประเทศไม่สามารถที่จะดำเนินการอันนี้ได้ด้วยตัวเอง ท่านก็สามารถที่จะเซ็นหนังสือมอบอำนาจให้กับคนในเมืองไทยที่สามารถดำเนินการแทนท่านได้นะคะ หรือไม่งั้นท่านก็โทรมาสอบถามที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวน ซึ่งฝนก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยใช้วิธีนี้แล้วก็ได้รับข้อมูลคำตอบและก็คำแนะนำอย่างดียิ่งจากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เพราะว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ยินดีที่จะให้ความรู้แล้วก็อำนวยประโยชน์ให้กับประชาชน ตามขอบเขตหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ ดังนั้นมีอะไรท่านไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ก็โทรไปสอบถาม เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะให้คำตอบกับท่าน แล้วก็มีข้อแนะนำในทางปฏิบัติที่ท่านสามารถใช้ได้จริง เพราะว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์คือตัวจริงแล้วในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะคะ ท่านใดที่ต้องการที่พูดคุยกับฝนก็สามารถแอดไลน์ QR code ที่หน้าปกคลิปได้เลยนะคะ การพูดคุยกับฝนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ตอบหรือการโทรคุย จะมีค่าใช้จ่ายก็ต่อเมื่อมีการตกลงว่าจ้างกัน ซึ่งเป็นกรณีไป แต่ถ้าแค่พูดคุยอันนี้ไม่มีค่าจ้าง ไม่มีการโอนเงินก่อนที่จะโทร แล้วก็ถ้าท่านใดเคยทักมาแล้วไม่ได้รับการตอบรับอันนี้ก็ส่งสติกเกอร์มาหน่อยนะคะ เพราะว่าคือฝนทำคนเดียวทั้งอัดคลิปทั้งในเรื่องของการตอบคำถาม เพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะเรื่องบางเรื่องก็คือไม่สามารถที่จะตอบได้เลย ก็อาจจะอ่านแล้วแล้วก็ลืมไปแล้ววันหนึ่งก็จะมีคำถามเข้ามาเยอะแยะมากมาย ส่วนท่านใดที่ไปคอมเมนต์หรือถามมาในช่อง YouTube บางครั้งคือการหาค่อนข้างที่จะยากอยู่เหมือนกันยังไงก็แอดไลน์มาพูดคุยนะคะ แล้วก็ช่องของฝนก็คือเจตนาที่จะแบ่งปันในเรื่องของความรู้ประสบการณ์ที่เจอมากับตัวในทางปฏิบัติประกอบกับข้อกฎหมาย ฝนไม่ได้มีทีมงานในการที่จะมาทำคลิปหรือตอบคำถามให้ เพราะมันเป็นเรื่องของคำถามเฉพาะ ดังนั้นอาจจะล่าช้าหรือว่ายังไงก็ขออภัยแต่เจตนาก็คือต้องการที่จะ แบ่งปันความรู้แล้วก็อยากให้ช่องของฝนเป็นแหล่งในการรวบรวมข้อมูลความรู้ในทางปฏิบัติจริงๆในเรื่องของคดีล้มละลาย แล้วก็ท่านใดที่มาฟังคลิปนี้ฝนอยากที่จะให้ดูในเรื่องของข้อมูลว่าคลิปนี้เนี่ยฝนได้เผยแพร่เมื่อไหร่เพราะเมื่อระยะเวลาเปลี่ยนไปข้อกฎหมายหรือทางปฏิบัติอาจจะเปลี่ยนไปได้ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้อาจจะไม่สามารถที่จะใช้ได้ในเวลานั้นๆ คลิปนี้ฝนทำในช่วงเดือนมิถุนายน 2568 แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคำถามนะคะ ที่ทำให้เรามีคลิปดีๆไว้แบ่งปันกัน ก็สำหรับฝนเหมือนเดิมค่ะ การแบ่งปันที่ดีอย่างหนึ่งก็คือการให้ความรู้ เพราะว่าเมื่อเรามีความรู้กันเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำความรู้นั้นมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเรา เพราะไม่มีใครรู้จักเราได้ดีที่สุดเท่ากับตัวเรา เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ